สวัสดีครับแฟนคลับ สิบสอง ราศีครับผมจันณัฐการแก้วเพิ่มจากช่อง YouTube Nat Astro นะครับและช่องณัฐการนำโชคนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้มาดูราศีกุม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวกุมคือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ ราศีกุมตรงนี้นะครับราศีกุม นะ ที่ราศีกุมอยู่ลาภะของดวงเมืองและดวงโลกนะครับ เกิดมาค่อนข้างจะโชคดีทีเดียวนะครับในพื้นดวง หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมของทุกปีนะครับ ก็ดูประกอบกันได้นะครับ ใช้ได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ก่อนอื่นมาดูดาวใหญ่นะครับ ดาวมฤตยูนะครับ จรอยู่เรือนสหชะของชาวกุมมา หก ปีกว่า และจนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยก็ทำให้ชาวกุมเป็นคนที่มีความคิดประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆนะครับ นะครับชอบมีการติดต่อสื่อสารหรือปรับปรุงตัวเองนะครับเพื่อหันหาแนวทางพัฒนาชีวิตหรือธุรกิจให้ดีขึ้นนะครับ พอเข้าหลังจากวันที่ เจ็ด กรกฎาคมไปแล้วนะครับดาวมฤตยู จรเข้าเรือนพันธุนะครับ ก็ทำให้ ถ้าดาวมฤตยูเดิมดีก็อาจจะทำให้เกิดการ มีธุรกิจใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับดาวมฤตยูเช่นพลังงานไฟฟ้านะครับ โซลาร์เซลล์นะ หรือเครื่องมือสื่อสารใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าดาวมฤตยูเดิมเป็นดาวรอยอยู่ที่เรือนอริมรณะวินาศนะครับก็อาจจะทำให้ภายในครอบครัว มีปัญหาปั่นป่วนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือที่ทำงานนะครับ บางคนก็อาจจะมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยหรือสูญเสียนะครับ มาดูดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศจรอยู่เรือนวินาศเป็นเกษตรนะครับช่วงนี้ในด้าน เสียก็อาจจะทำให้ชาวกลุ่มบางคนมีโรคประจำตัวนะครับ อาจจะทำให้รู้สึกมีโรคส่วนตัวสูงไม่อยากไปเจอหน้าใครเท่าไหร่นะครับชอบอยู่เงียบๆนะ แต่ในด้านดีก็คือดาววินาศอยู่เรือนวินาศก็ทำให้เป็นคนที่ ไม่มีความเสียหายอะไรที่มันร้ายแรงถึงขั้นล้มละลายนะครับ ดาวโทษทุกข์เข้าวินาศก็แปลว่าหมดทุกข์หมดโศกนะ หมดทุกข์หมดโศกไปก็ทำให้ชีวิตก็ไม่ค่อยวิตกกังวลเกี่ยวกับ โลกมากนักนะครับ หาความสงบสุขให้กับชีวิตนะครับ ดาวราหูเจ้าเรือนลัคนาหรือดาวตนุลักษ์นะครับดาวประจำตัวจรเป็นนิจอยู่เรือนพันธุนะครับ ตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อย เอ่อโทษทีนะครับ ตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับในช่วงที่ผ่านมาจนถึง สามสิบ มีนาคมเนี่ยนะครับ ชาวกลุ่มอาจจะเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวทำธุรกิจการงานหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องธุรกิจ หรือบางคนตกงานก็อาจจะไปอยู่กับพ่อแม่บางคนก็เอางานมาทำที่บ้านนะครับ เป็น work from home นะครับบางคนก็เอาทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ใช้บ้านเป็นที่ทำงาน ช่วงที่ผ่านมาชาวกลุ่มก็มีเวลาให้กับครอบครัวอย่างเต็มที่นะครับ แม้ว่าดาวจะเป็นนิจก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันจะไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรนะครับ แต่ดาวราหูเป็นสีกับลัคนาถ้าดาวราหูเดิมเสียเป็นดาวรอยอริมรณะวินาศก็อาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวเหมือนกันนะครับเช่นมีโจรขึ้นบ้านนะครับมีสัตว์หรือแมลงเข้าบ้านนะ ราหูเป็นสีกับลัคนาก็ถือเป็นช่วงดวงร้าวนะครับธุรกิจการงานอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควรนะ หลัง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ไปแล้วนะดาวราหูเนี่ยนะครับ จรเข้าสหัชชะเป็นเทวีโชคนะครับทำให้ ดวงชะตาเข้มแข็งมากขึ้นนะครับเพราะดาวประจำตัวเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ เจ้าชะตาก็ชอบการออกสังคมนะครับ ชอบสมาคมพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง เป็นคนรักเพื่อนบางคนก็ติดเพื่อนนะรักญาติพี่น้องนะ หรือทำธุรกิจติดติดต่อค้าขายออนไลน์ก็จะประสบความสำเร็จดีนะครับช่วงราหูโยกหน้าลัคนาถือว่าเป็นช่วงที่ดีเหมือนกันนะครับทำให้ กล้าหาญนะครับ กล้าติดต่อวิ่งเต้นกล้าประสานงานนะครับ กล้าเข้าหาผู้คนนะครับ ดาวพฤหัสนะครับ ตั้งแต่ ปีหกสี่มาเนี่ยนะครับดาวพฤหัสทับลัคนาชาวกุมนะครับ ถ้าคนเกิดราศีกุมตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมของทุกปีเนี่ยครับถือว่าดาวพฤหัสทับดาวอาทิตย์ ดาวคู่มิตรใหญ่ที่ราศีกุมถือว่าโชคดีมากนะครับดาวคู่มิตรทับกันแล้วมาทับลัคนาได้โกมุตเกณฑ์ด้วยนะครับ เป็นคนมีเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระและลาภะทับลัคนาก็ทำให้โชคลาภการเงินการทองดีมากนะครับ หลังจากก่อนหน้าโน้นการเงินการงานจะมีปัญหาแต่พอปีหกสี่เป็นต้นมาเนี่ยนะครับการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับโชคลาภการเงิน เริ่มดีขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ หลังวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นไปดาวพฤหัสเจ้าเรือนกระดุมพระลาภะเนี่ยนะครับเป็นเกษตรในเรือนการเงินก็ทำให้การเงินมีความมั่นคงและมั่งคั่งกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ การเงินดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียวนะครับชาวกลุ่มขอแสดงความยินดีด้วยครับ ดวงจะดียาวไปอีกหลายปีทีเดียวนะครับจากดาวพฤหัสที่ให้คุณ มาดูด้านการงานและการเรียนนะครับวัยเรียนเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ายังขยันขันแข็งตั้งใจทำการ ศึกษาเล่าเรียนนะครับ แม้จะมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบผ่านไปได้นะครับ พอหลังจากวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นไปดาวพฤหัส ดาวเกี่ยวกับการศึกษาเข้มแข็งเป็นเกษตรนะครับทำให้ชาวกลุ่มเนี่ยนะครับวัยเรียน นักเรียนนิสิตนักศึกษาก็ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งใจเรียนมากขึ้นนะครับทำให้ผลการเรียน ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีไม่ว่าจะสอบเรียนต่อหรือสอบเข้าทำงานก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนวัยทำงานนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การงานอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าเท่าที่ควรนะครับ เพราะดาวราหูเล็งเรือนการงานนะครับ ทำให้การงานมีปัญหาบ้างนะครับ แต่ในช่วงครึ่งปีแรกนี่ก็ยังไปได้ดีนะครับแต่ครึ่งปีหลังนะครับ ดาวอังคารจรทับกับดาวอาทิตย์คู่ศัตรูดาวการงานเนี่ยนะครับก็ทำให้ งานบางคนก็เจอปัญหานะครับมีปัญหามีอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่งนะ ดีก็ดีไม่เต็มที่นะครับพอจะเริ่มดีก็มีปัญหาแทรกเข้ามานะครับเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้า นะตัวแทนนายหน้าจะได้ผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดแต่ข้าราชการหรือลูกจ้าง คงไม่ คงไม่ค่อยมีผลกระทบด้านการงานมากนักนะครับ แต่ชาวกลุ่มบางคนก็ตกงานก็มีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ดวงดาวขยับเคลื่อนหนุนดวงชะตานะครับ ดาวพฤหัสเป็นเกษตร เรือนการเงินชาวกลุ่มและดาวอังคารดาวการงานก็ไม่มีโอกาสจรทับกับดาวอาทิตย์เหมือนช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้การงาน smooth มากขึ้นนะครับไม่ค่อยมีปัญหามีอุปสรรคเท่าไหร่ทำให้งานมีการพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นนะครับ ปัญหาอุปสรรคลดลงหรือแทบจะไม่มีนะครับ เจ้าของกิจการพ่อค้าแม่ค้าตัวแทนนายหน้าจะสามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะครับ <coughs> มีอัตราการเติบโตดีขึ้น แต่ก็จะมีบางช่วงนะครับที่ดาวการงานจรเข้าเรือนวินาศนะครับดาวอังคารทับดาวเสาร์คู่ศัตรูนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ช่วงนี้บางคนอาจจะทำให้ตกงานได้เหมือนกันนะหรือการงานเสียหายอย่าประมาททีเดียวนะครับ คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ เจ็ด เมษายนเนี่ยนะครับอังคารจรทับเสาร์ในเรือนวินาศนะครับ ระวังเพื่อนร่วมงานทรยศหักหลังหรือให้การงานเสียหายนะครับ ทำให้ตกงานได้เหมือนกันนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังคนที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างนะครับ จะมีผลกระทบหนักทีเดียวนะครับ เพราะดาวใหญ่มากระทบกันนะครับดาวมหาอุดกับดาวเกษตรทับกันตรงนี้น่ากลัวเหมือนกันนะครับใหญ่เจอใหญ่นะ อยู่ในเรือนวินาศด้วยนะครับ ยกเว้นนะครับผู้ที่ทำงานด้านช่างนะครับอยู่วินาศด้านช่างกลับเป็นผลดีนะครับอย่างเช่นงานรีโนเวทนะครับงานปรับปรุงซ่อมแซมงานวิศวกรรม งานเกี่ยวกับต่างประเทศหรืองานด้านที่ปรึกษานะครับ ด้านอยู่เบื้องหลังนะครับอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ ถ้าได้ก็ได้โปรเจกต์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ งานด้านการรักษาพยาบาลจะโชคดีได้งานใหญ่นะครับ เพราะดาวอังคารเนี่ยนะครับดาวกัมมะเป็นมหาอุดนะครับ บางคนจะได้งานโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาแบบลับๆจะมีเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับเห็นไหมครับ ดาวอยู่วินาศก็ไม่ได้หมายความว่าจะเสียหายไปเสียทุกอย่างนะครับในด้านดีก็มีนะครับ <coughs> ขึ้นอยู่กับแต่ละอาชีพนะครับ มาดูด้านการเงินชาวกุมเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกสี่มาแล้วถือว่าการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะดาวการเงินทับลัคนานะครับ ดวงได้นระเกณฑ์และนระอุดมเกณฑ์ดวงเศรษฐีนะครับ ได้นระเกณฑ์ และนระอุดมเกณฑ์จนถึงวันที่แปดเมษายนเนี่ยนะครับ หลังจากวันที่แปดเมษายนไปแล้ว การเงินก็ยิ่งมั่นคงมากขึ้นเพราะดาวการเงินเป็นเกษตรนะครับ ชาวกลุ่มจะโชคดีมีฐานะการเงินที่ดีที่สุดในรอบสิบสองปีเลยทีเดียวนะครับการเงินจะมั่นคงและมั่งคั่งที่สุดนะครับ เพราะดาวพฤหัสดาวการเงินและโชคลาภเป็นเกษตรแปลว่าการเงินมั่นคงมั่งคั่ง และยั่งยืนยาวนานต่อเนื่องไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวการเงินจรมาเป็นดาวราชาโชคอีกโอ้โหช่วงนั้นจะได้เงินมาแบบราชาโชคแบบสบายๆนะครับ ในพื้นดวงใครใครมีดาวราชาโชคเยอะเนี่ยถือว่าเกิดมาค่อนข้างจะโชคดีนะครับ ได้อะไรมาแบบง่ายๆสบายๆนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นปีที่มั่งมีสีสุขต่อเนื่องไปถึง สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวนะครับชาวกุมขอแสดงความยินดีด้วยครับ ชาวกุมที่ฝันอยากเป็นเศรษฐีใหม่นะขอให้ทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มที่นะครับปีนี้ฟ้าเปิด นะท้องฟ้าสว่างไสวต้อนรับชาวกุมให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จสมหวังร่ำรวยนะครับ ชาวกุมจะ รวยทรัพย์สินเงินทองนะครับเงินไหลมาเป็นกองทองไหลมาเป็นกำนะครับ อย่าชักช้าตั้งหน้าตั้งตารีบลงมือทำนะครับขนขวาย ใครที่ไม่เคยจับเงินแสนเงินล้านปีนี้แหละเป็นปีทองของชีวิตนะครับ มีโอกาสจะได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับรีบคว้าความรวยเอาไว้ให้ดีนะครับ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับ นะมัวแต่เห็นว่าโชคดีแล้วไม่ทำอะไรสักอย่างนี่ก็บางทีก็ ก็ไม่ได้อะไรนะครับคนเรา เงินมันไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้านะ วิ่งเข้ามาหาเราเราต้องวิ่งเข้าหามันนะครับ รีบลงมือทำก่อนที่โอกาสทองของชีวิตจะหลุดลอยไปนะครับ คนที่เพ้อเจ้อเพ้อฝันรอแต่โชคลาภอย่างเดียวไม่ทำอะไรเนี่ยโชคลาภมันก็หลุดลอยไปนะครับ โชคดีนะครับเราก็ต้องรีบทำด้วยนะครับเราต้องทำดีด้วยนะครับ เขาเรียกว่าดวงดีเราต้องกระทำดีประกอบไปด้วยดวงจะยิ่งจะยิ่งพุ่งแรงนะครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะ ถ้าดวงดีไม่ทำอะไรดวงมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ ใครที่มีงานประจำทำนะครับก็ลองหางานพิเศษอื่นๆทำนะครับเช่นธุรกิจออนไลน์หารายได้เสริมนะครับ ชาวกุมจะมีรายได้ไหลมาเทมาทั้งสองช่องทางครับ ช่วงนี้โอกาสดีมาก ทุกวันทำอาชีพเดียวบางครั้งก็ไม่พอกินนะครับต้องหาอาชีพเสริมบางคนทำต้องสองสามอาชีพนะครับ ทำอาชีพประจำอาชีพเสริม ยิ่งภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ พยายามทำให้เต็มที่ ต้องสู้ชีวิต ขยันขันแข็งนะครับ มาดูด้านความรักคู่ครองช่วงที่คนเราดวงดีเนี่ยนะครับมันก็ดีขึ้นทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนะครับ ในช่วงที่ดวงตกชีวิตของคนก็มักจะตกต่ำทุกด้านเหมือนกันนะครับปัญหาก็จะตามมาแทบทุกด้านนะครับ ในช่วงสามเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยนะครับดาวพฤหัสทับลัคนาได้โกมุตเกณฑ์มีเสน่หาและ เนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับเรา เรียกว่าเนื้อหอมเหมือนดอกบัวนะครับโกมุตดอกบัวเนี่ยนะ ไปที่ไหนก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้ามนะ ให้ความสนใจให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ต่อมาดาวพฤหัสจรเข้าเรือนการเงินการเงินก็ยิ่งมั่นคงอีกนะครับมีเงินเยอะ ก็ยิ่งเนื้อหอมไปกันใหญ่นะครับไม่ต้องห่วงปีนี้เป็นปีทองของชีวิตนะครับ ชีวิตชาวกุมจะมีความสุขสมหวังทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนะครับ ช่วงดวงดีก็รีบโกยเงินทองนะครับโอกาสทองของชีวิตมาถึงแล้วนะครับ อย่ารอช้านะ รีบทำงานให้เต็มที่นะครับ เงินทองก็จะไหลมาอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับทุ่มเท่าไหร่ก็จะได้เท่านั้นนะ ความรักก็จะตามมาเองนะครับ มาดูด้านอุบัติเหตุและสุขภาพในช่วงที่ผ่านมาชาวกุม บางคนที่เจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ แต่ก็ไม่เป็นไรมากเนื่องจากมีดาวพฤหัสทับลัคนาอยู่นะครับดาวพฤหัสยังคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับ ให้ชาวกุมปลอดภัยนะครับ มีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอยู่ที่อเมริกาติดโควิดสลบไปสองอาทิตย์โอ้โหยังรอดมาได้แบบปาฏิหาริย์เหมือนกันนะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับเพราะ ในช่วงที่ดาวราหูดาวประจำตัว จรทับดาวมฤตยูเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ทำให้เกิดอุบัติเหตุและเจ็บป่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าช่วงการเงินดีไม่ใช่ว่าดวงจะดีขึ้นทุกด้านนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าดวงดีนะครับแต่ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะครับ มาดูด้านโชคลาภโชคลาภการเงินดีมากเพราะดาวพฤหัสดาวการเงินโชคลาภเนี่ยนะครับ ทับลัคนานะก็ถือว่าเงินทับตัวโชคลาภทับตัวนะครับ พอดาวพฤหัสจรเข้า การเงินเป็นเกษตรอีกการเงินก็ยิ่งมั่นคงนะครับ โชคลาภด้านการเงินโดดเด่นมากนะครับ ถือว่าการเงินมั่นคงที่สุดในรอบสิบสองปีก็ว่าได้นะครับโชคดีมากชาวกุมครับ ขอบคุณชาวกุมและทุกราศีที่เข้ามาติดตามคลิปของอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่อง Nat Astro นะครับและช่องณัฐการนำโชคให้ด้วยนะครับ Nat Astro เนี่ยถูกแบนไปสองปีแล้วครับตั้งแต่ให้หวยคนถูกเยอะ ตอนหลังก็คนเหมือนเหมือนเขาซ่อนไว้นะครับคนเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่บางคนต้องค้นหาถึงจะเจอนะครับ ยังไงใครสนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับเข้าไปฟังได้ที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับทุกวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ เบอร์โทรสถานีนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ดูดวงที่สถานีวิทยุนี่คือดู จะชัดเจนกว่าดูแบบ YouTube นะครับเพราะรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดคุยกันแบบชัดเจนนะครับ รู้ดวงดาวในพื้นดวงและดวงจรเพราะฉะนั้นการดูดวงจะแม่นกว่าแบบ YouTube นะครับการดู YouTube เนี่ยบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงเรื่องธรรมดา ขอให้ดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นในคำทำนายมากนักนะครับ อะไรที่ทำนายว่าดีก็อย่าประมาทขอให้ลงมือทำอย่างเต็มที่นะครับ อะไรที่ทายว่าไม่ดีก็อย่าวิตกกังวลมากเกินไปนะอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ในสิ่งที่ทายไปนะครับ หรือใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะตอนนี้ยังจัดโปรปีใหม่นะครับ สู้โควิดไปด้วยกันนะครับ ติดต่อ ไลน์ Official นะครับขึ้นต้นด้วย at sign นะครับ Nat Astro N A T A S T R O ขึ้นต้นด้วย at sign แล้วก็ตามด้วย Nat Astro นะครับ N A T A S T R O นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า นะครับ หรือใครต้องการเรียนโหราศาสตร์ตอนนี้ก็ยินดีนะครับเห็นถามกันมาเยอะมาก่อนนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตาม ไลน์และเบอร์โทรที่ให้ไปเนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปของอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ สวัสดีครับ